สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ ซึ่งรายการของเรามีการนำคำถามของท่านผู้ชม มาร่วมพูดคุยในรายการมากมายเลยทีเดียวครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่คำถามของท่านจะถูกนำมาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ น้องคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะครับเขาทำร้านติ่มซำเปิดมา 3 สาขา เขาบอกว่ายิ่งขยายสาขาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะยิ่งส่วนเซแล้วคุณหมอ เพราะว่าดูแล้วท่าทางกิจการเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ดูแลได้ไม่ทั่วถึงในใจตอนนี้อยากจะยุบเหลือสาขาเดียวนะจากเปิดมาแล้ว3 สาขา แล้วก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเพื่อนฝูงที่รู้จัก แล้วก็โดยเฉพาะกับเพื่อนสนิทเขาเผอิญว่าเพื่อนสนิทเนี่ยทำ Giffarine เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเพื่อนสนิทบอกว่าเครือข่ายของ Giffarine เนี่ยยิ่งขยายยิ่งเติบโต คุณหมอนึกภาพนะเขาเนี่ยทำติ่มซำยิ่งขยายเขายิ่งเซ แต่เพื่อนบอกว่าถ้าทำ Giffarine เนี่ยยิ่งขยายแล้วยิ่งเติบโต เขาก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างที่เพื่อนสนิทเขาพูดกันจริงหรือเปล่าฮะ
ถ้าเรามาวิเคราะห์นะคะ กิจการติ่มซำของคุณผู้ถามเนี่ยนะคะ มันยิ่งขยายสาขาเนี่ย มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเปิดสมมติว่าลูกค้าก็มากขึ้นด้วย แล้วมันคุ้มทำให้มีกำไรมากขึ้น ก็ทำให้สาขานั้นถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
และบางคนก็อาจจะขยายสาขาเป็น 10 เป็น 20 หรือเป็น100สาขาได้
ครับ
เหมือนอย่าง MK ที่เขาประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกรายที่ประสบความสำเร็จ ในกรณีของคุณเองอาจจะมีปัจจัยหลายอย่าง ที่ทำให้คุณน่าจะทราบดีที่สุดนะคะว่าทำไมมันถึงอยากจะยุบเหลือสาขาเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามต้องเรียนนิดนึงว่าธุรกิจติ่มซำของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าการตลาดเชิงตั้งรับนะคะ
ครับ
หมายความว่าเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่อร่อยมีคุณภาพ แล้วก็ลูกค้าก็อยากจะเดินมาที่ร้านของเรา แต่งานของ Giffarine เป็นงานตลาดเชิงรุกค่ะ หมายความว่าเราสร้างเครือข่ายจากคนที่เรารู้จัก แนะนำให้เขาเนี่ยมาร่วมกันเป็นเจ้าของ Giffarine และชวนกันต่อๆไป โดยกฎหรือมีกติกาว่าบริษัทจะพิทักษ์รักษาเครือข่ายให้ หมายความว่าเมื่อชวนกันต่อๆไปแล้วเนี่ยจะอยู่ในเครือข่ายของเราตลอดไป และทุกคนอยู่ในฐานะเจ้าของ ข้อนี้หมอพูดซ้ำๆกันบ่อยๆนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ว่ายิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่ามันไม่มีต้นทุนค่ะนะคะ จะต่างกับเครือข่ายติ่มซำของคุณ
อืม
ตรงที่ว่าคุณจะไม่ต้องจ้างพนักงาน คุณจะไม่ต้องลงทุนอะไร ทุกคนเสียค่าสมัครแค่180 บาท ค่าใช้จ่ายที่มีคือค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ครับ
แม้กระทั่ง training ให้มีความรู้ก็ยังไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลย มี Giffarine Channel ที่สอนงานทุกวัน มีงานประชุมที่โรงแรมอินทรา มีงานประชุมประจำเดือน มีศูนย์ธุรกิจที่มีห้องประชุมอยู่ด้วยข้างบนทุกทุกศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนโดยบริษัทแม่ ส่วนคนที่เข้ามาก็เป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูก ดังนั้นเนี่ยคุณจะพบเลยว่าทันทีที่คุณก้าวเข้ามาเนี่ยคุณจะมีสาขาที่บริการคุณและคนในเครือข่ายของคุณอยู่100กว่าสาขา ตรงนี้ไม่มีต้นทุนเลยนะคะเชื่อว่าท่านที่เคยทำเป็นเจ้าของร้านติ่มซำมาเนี่ยจะมองออกว่ามันมีความสุขที่ตรงนี้เนี่ยด้วยปัจจัยใดบ้างที่คุณอาจจะไม่ต้องไปเสี่ยงหรือไปเจอกับเรื่องราวที่เคยเจอมาก่อนค่ะ
ครับจะว่าไปการขยายเครือข่ายอย่างที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเครือข่ายที่เราขยายไปปั๊บเนี่ยถ้าเราบริหารเป็นเครือข่ายเหล่านั้นเขายังไปขยายต่ออีกใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็จะมีความอยากมีอยากได้อยากประสบความสำเร็จเหมือนอย่างเรา แล้วเขาก็จะไปสร้างเครือข่ายต่อในฐานะเจ้าของนะคะ แต่ตัวเราเป็นต้นตระกูลไง รายได้ก็ไม่ได้เอามาจากของใครมาให้ใคร แต่เป็นรายได้ที่เราแบ่งกันส่วนแบ่งที่เราไม่ต้องให้ห้างร้านเนี่ยคืนกลับมาหาทุกคนตามความยุติธรรมนะคะ จริงๆแล้วไม่อยากจะบอกว่าเราก็มีเจ้าของกิจการที่เคยทำร้านอาหารมาเยอะนะอาจารย์เอก
ครับ
นะคะ ที่วันนี้มีความสุขมากๆใน Giffarine และประโยคที่เขาพูดบ่อยๆก็คือว่าใน Giffarine เนี่ยเขาเป็นเจ้าของกิจการที่กลางคืนนอนหลับสบายมากที่สุด ไม่ต้องกังวลแล้วว่าเดือนนี้จะต้องมีเงินเดือนลูกน้องต้องไปหามาจากไหน
ครับ
หนี้ใช้หนี้ดอกเบี้ยแบงก์จะต้องไปทำมายังไง จะไปกู้เพิ่มได้ยังไง จะเอาหลักทรัพย์อะไรไปกู้เพิ่มมันจะไม่มีอีกแล้วนะคะไม่ต้องกลัวว่าสินค้าที่มีจะเน่าจะเสียไปซะก่อน
ครับ ครับ
ถ้าวันนี้ฝนตกคนไม่มาไม่เฝ้าละไม่มีใครเข้าร้านจะทำยังไง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับนักธุรกิจของ Giffarine เลยค่ะ
ครับซึ่งเครือข่ายใน Giffarine นี่เราก็อาศัยการสะสม
ใช่ค่ะ
นะฮะสะสมไปได้จากปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปริมาณคนในเครือข่ายมากขึ้นไปเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับวันนี้เคลียร์ทุกๆคำถามคาใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกับรายการ CEO Talk ได้ใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้เวลาหมดลงแล้วผมกับคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ